สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูนำเสนอนะคะ ผัดผักรวมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เอากระทะมาค่ะ เทน้ำมันลงไปค่ะ พอเทน้ำมันลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่นะคะ เราก็จะปล่อยให้น้ำมันของเราร้อนนิดนึงค่ะ พอน้ำมันของเราร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมกับพริกจินดานิดนึงนะคะ ที่เราหั่นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ กระเด็นเลยค่ะ น้ำมันกระเด็นเลยค่ะ เพราะว่าโดนน้ำนิดนึงนะคะ เราล้างพริกค่ะ เราก็ใส่ลงไปก็ผัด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 ค่ะ พอผัดหอมเข้าที่นะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอเราผัดกระเทียมของเราได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยเราก็ใส่ผักกาดขาวของเราลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะทำผัดกาดขาวนะคะ ผัดผักกาดขาวค่ะ วันนี้เราอยากกินผัดผักกาดขาวค่ะ เราจะไม่ใส่อะไรเลยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราผัดแล้วนะคะ จะเหลือหน่อยเดียวเองนะคะ ตอนนี้ก็จะดูแลเหมือนเยอะๆค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลไปเรื่อยๆค่ะ โคเลไปนะคะ โคเลไปจนกว่าผักของเราจะยุบลงนะคะ เราก็จะผักโคเลโคเลไปเรื่อยๆค่ะนะคะ วันนี้เราอยากกินผัดผักนะคะ รสชาติจืดนะคะ แต่ว่าอร่อยนะคะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ วันนี้กินแบบรสจืดมากๆค่ะ ตามด้วยปรุงรสด้วยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ พอใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ ก็ตามด้วยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ พอใส่น้ำมันหอยลงไปแล้ว เราก็ใส่รสดีลงไปค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็ใส่ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ไปเยอะนิดนึงนะคะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยโคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ ให้เข้ากันค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ แต่อร่อยค่ะ แต่อร่อยสุดๆเลยค่ะ ผัดผักนะคะ ผัดผักนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ กินกับข้าวสวยก็อร่อยนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ ผักกาดขาวของเราจะอร่อยอยู่แล้วค่ะ หวานฉ่ำหอมอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัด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 แบบนี้เลยค่ะ ผัดจนกว่านะคะ ผักกาดขาวของเราจะสุกพอประมาณนะคะ เพราะว่าถ้าผักกาดขาวเราสุกใช่ไหมคะ จะหวานมากๆค่ะ น้ำซุปของเขาจะหวานมากๆเลยค่ะ เราก็จะปล่อยไปเรื่อยๆค่ะ ปล่อยไปนะคะ จนกว่าผักของเราจะสุกค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่เรียบง่ายค่ะ ทำทานตอนไหนก็อร่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เมนูนี้เรียบง่ายทำง่ายนะคะ อร่อยนะคะ ตามด้วยเราจะโรยด้วยขึ้นขึ้นฉ่ายนิดนึงนะคะ เพราะว่าขึ้นฉ่ายเราเหลือค่ะ เราก็จะใส่ลงไปค่ะ มีอะไรเหลือๆเราก็จะใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ พอเราใส่ลงไปแล้วนะคะ มันก็จะเพิ่มความหอมให้กับเรานะคะ จะหอมมากๆค่ะ หอมสุดๆไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ค่ะ พอปล่อยทิ้งไว้ค่ะโคลี่โคลี่โคลี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ โคลี่โคลี่ให้เข้ากันค่ะ เพราะว่าผักกาดขาวของเรายังสุกไม่มากนะคะ เราจะปล่อยไว้สักพักหนึ่งค่ะ ปล่อยไว้ให้ผักกาดขาวของเราสุกพอประมาณค่ะ หรือว่าให้น้ำซุปที่เราผัดนะคะ ปรุงน้ำซุปที่เราปรุงเข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ